อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel นะครับโดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กันยายน 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ธันวาถึง 15 มกราข้ามปีไปเลยนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูแต่ถ้าคุณรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้นะครับ ถ้าคุณรู้ในเรื่องของจุดลัคนาราศีกำเนิดคุณก็จะได้รู้ต้นทุนในดวงชะตาของเรานะครับว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องอะไรบ้างหรือมีส่วนดีส่วนเสียในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นถ้าเรารู้พื้นฐานต้นทุนเราจะได้วางแผนการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันเลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนี้มีเรื่องราวใดๆเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูตำแหน่งของดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของคุณก็ยังให้คุณสำหรับตัวของคุณอยู่เพราะอยู่ในบ้านของตัวเองหรืออยู่ในเรือนชะตาของตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นแปลว่าในช่วงนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจประเภทไม่เสร็จก็ไม่เลิกนะครับถือว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะ Active Action มีกำลังหรือว่ามีความตั้งใจสูงในการทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะให้บรรลุหรือตามเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าไว้นะครับโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จมีความเป็นไปได้ ถ้ามองถึงในเรื่องของงานก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียว เพราะตำแหน่งงานของคุณคือตำแหน่งของดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดด้วย ฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะรับราชการ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ ผมว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับตัวของคุณเหมือนกัน เพราะทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่ทำแล้วไปถึงเป้าหมาย ทำแล้วได้ จับต้องเป็นรูปธรรม ทำแล้วมีโอกาสดีที่จะสำเร็จสักเซสทุกอย่างเลยทีเดียว ฉะนั้นเรื่องงานผมไม่ค่อยเป็นห่วง ถือว่าชาวลัคนาราศีธนูตอนนี้ทำแล้วดีเลิศเลยทีเดียว มาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้าง ตำแหน่งดาวการเงินของคุณก็คือดาวเสาร์นั่นเอง แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในบ้านของคุณ ในเรือนชะตาของคุณ แสดงว่าตอนนี้ถ้าคุณจะหาเงินสักก้อนหนึ่ง คุณก็ได้มาด้วยความสามารถของตนเองเป็นหลัก แต่ต้องยอมรับเลยว่าการหาเงินในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดผลเสียหายแต่อย่างใด คือคุณอาจจะต้องทำงานมากขึ้น แต่ผลลัพธ์ของคุณก็ได้มากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียว ฉะนั้นการเงินของคุณยังถือว่าลงตัวอยู่ ถือว่าไม่เสียหาย แต่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เพราะว่าในเรื่องของคนรอบข้างเอ่ย ในเรื่องของเพื่อนเอ่ย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนในสิ่งต่างๆ ถึงแม้คุณจะหาเงินได้เงินมา แต่บางครั้งคุณก็ต้องเอาไปลงทุนในเรื่องราวต่างๆ เพื่อจะต่อยอด เพื่อจะ ทำให้ระบบระเบียบหรือขั้นตอนต่างๆ มันเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่สะดุดอะไร ฉะนั้นการเงินยังได้อยู่ ยังหมุนได้ ยังหาได้อยู่ แต่ก็มีเรื่องของการใช้จ่ายเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่ว่าผลลัพธ์ที่มันได้ยังคุ้มค่าอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวหลังจากวันที่ 10 กันยานี้เป็นต้นไปตำแหน่งของดาวราหูจะโคจรย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ นั่นแปลว่าราหูจะไม่มาก่อกวนสำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวตลอดระยะเวลาปีกว่า อาจจะดูแล้วไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยสมหวัง มีปัญหากระทบกระทั่ง มีปัญหาให้เครียดกับคู่ของตนเอง มีปัญหาในเรื่องของมือที่3ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันอาจจะสะดุดหรืออาจจะมีความขัดแย้งระหว่างกันตลอดเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งของดาวราหูมันทำให้คนที่มีครอบครัวเกิดความปั่นป่วน เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ เกิดปัญหาระหว่างกันและกัน แต่หลังจากวันที่ 10 กันยายนนี้ปัญหาความรักของคุณ น่าจะหมดไปเพราะดาวราหูซึ่งเป็นพินทุบาทซึ่งแปลว่าดวงร้าวเรื่องความรักเนี่ยมันจะย้ายออกไปมันจะไม่เล็งในตัวคุณก็แสดงว่าความรักของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับคนใหม่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เจอได้พบได้สัมพันธ์ได้ เปิดใจหรือว่าได้ศึกษากันมาก่อนหน้านี้แล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณแฟนคุณคู่คุณตอนนี้อาจจะมาช่วยหรือ แบ่งเบาปัญหาเรื่องราวต่างๆของคุณได้อาจจะมาให้กำลังใจหรือให้แง่คิดให้ consult ในสิ่งต่างๆกับคุณได้ถือว่าตอนนี้ความรักของคนโสดลงตัวหรือว่าไม่มีปัญหาให้ต้องเสียใจหรือไม่ต้องมีปัญหาจะต้องมานั่งระวงระแวงแต่อย่างใดถือว่าตอนนี้ความรักของคุณเดินหน้าไปได้สวยเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าน่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ด้วยสำหรับคนโสดหรือสำหรับคนที่กำลังเปิดใจกับคนใหม่นะครับส่วนในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างก็ต้องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหรือลูกของตัวเองเพราะว่าตำแหน่งบุตรหรือลูกมันมีดาววินาศไปตกด้วยแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจจนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความห่างเหินกันหรืออาจจะลูกของเราบุตรของเราอาจจะดื้ออาจจะไม่ค่อยฟังเราอาจจะทำอะไรโดยพลการนะครับหรืออาจจะทำอะไรไม่เป็นไปตามความคิดของเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่คนนะครับก็ต้องพยายามที่จะคอยบอกคอยสอนคอยชี้แนะว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกสิ่งไหนทำแล้วดีสิ่งไหนแล้วทำแล้วไม่ดีก็ต้องพยายามตักเตือนพยายามคอยสอนอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องบุตรหรือเรื่องลูกของเราก็จะคลี่คลายลงนะครับอีกหนึ่งเรื่องคือตำแหน่งของบริวารหรือลูกน้องมันก็มี สาเหตุที่อาจจะทำให้บริวารหรือลูกน้องเราเนี่ยทำงานให้เราโดยที่อาจจะไม่ดีนักหรืออาจจะทำแล้วฝ่าฝืนคำสั่งไปทำอีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดผลเสียเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาก็ต้องรับผิดชอบเบื้องบนอาจจะ complain เราอาจจะเรียกเราไปคุยไปสอบแต่เราก็จะต้องบอกกับลูกน้องหรือต้อง control ให้อยู่ใน สายงานหรืออยู่ในขั้นตอนการทำงานหรืออยู่ในเนื้องานของเราฉะนั้นเราต้องควบคุมต้องดูแลไม่ให้งานผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ QC เดี๋ยวงานชิ้นนั้นจะมีปัญหาแต่ถ้าเราตรวจสอบควบคุม QC ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ในช่วงนี้ ลูกน้องเอ่ยจะทิ้งงานจะทำให้งานเสียหายหรือจะไม่มาทำงานมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันเราก็ต้องหาสแปร์หาคนทดแทนเพื่อจะไม่ให้งานมันสะดุดหรืองานมันมีปัญหาตามมาในภายหลังก็ขอฝากเอาไว้สำหรับส่วนเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้สุขภาพของคุณไม่ห่วงหรือว่าไม่มีปัญหาให้ต้อง กังวลใจแต่อย่างใดยังถือว่าสุขภาพของคุณแข็งแรงดียังสามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไปได้นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแต่ถ้าจะกังวลใจก็ระวังคนรอบข้างสักนิดหนึ่งเพราะตำแหน่งของดาวราหูย้ายตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนนี้เป็นต้นไปอาจจะหมายถึงเรื่องคนรอบข้างเพื่อนฝูงพี่น้องคนรู้จักคนสนิทนะครับอาจจะมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยอาจจะมีอุบัติเหตุหรืออาจจะมีเรื่องของ ทะเลาะวิวาทมีคดีความต่างๆอันนี้หมายถึงเรื่องของคนรอบข้างนะครับไม่ใช่เรื่องของเราเพียงแต่ว่ามันอยู่ในดวงชะตาของเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้เราต้องไปรับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูถ้าคุณชมและก็ดูคลิปของผมในครั้งนี้แล้วแต่อยากจะตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยนะครับโทรมาที่ 061-548-5505 ID Line ภูมิ Astro 3838 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันนะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ